บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้เราพบกัน ประจำวันที่13เดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง ต้อนรับคนต่างด้าว และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่10ข้อ17ถึงข้อ20นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่10ข้อ17ถึงข้อ20ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของพระทั้งหลาย และเป็นจอมของเจ้าทั้งปวง เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ทรงฤทธิ์และน่ากลัว ทรงปราศจากอคติ และมิได้ทรงเห็นแก่อามิสสินบน พระองค์ ประทานความยุติธรรมแก่ลูกกำพร้าและแม่ม่าย และทรงรักคนต่างด้าว ประทานอาหารและเครื่องนุ่งห่มแก่เขา เพราะฉะนั้นท่านจงมีความรักต่อคนต่างด้าว เพราะท่านทั้งหลาย ก็เป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน จงปรนนิบัติพระองค์และ ติดพันอยู่กับพระองค์ จงปฏิญาณด้วยออกพระนามของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่พวกผู้หญิงและก็เด็กๆชาวยูเครนหลายพันคน มาถึงสถานีรถไฟกรุงเบอร์ลิน เพื่อหนีภัยสงคราม พวกเขาก็ได้พบกับเรื่องน่าประหลาดใจนั่นก็คือ ครอบครัวชาวเยอรมันได้ถือป้ายที่ทำขึ้นเองเสนอให้ที่หลบภัยในบ้านของพวกเขาป้ายหนึ่งเขียนไว้ว่า พักได้2 คน อีกป้ายหนึ่งเขียนไว้ว่าห้องใหญ่ว่าง เมื่อถามว่าทำไมจึงเสนอการเอื้อเฟื้อเช่นนี้กับคนแปลกหน้า นะครับสตรีคนหนึ่งบอกว่าแม่ของเธอเคยต้องการที่หลบภัยขณะหลบหนีพวกนาซี เธอจึงอยากจะช่วยผู้อื่นที่ต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะครับพระเจ้าได้ทรงเรียกคนอิสราเอลให้ดูแลผู้คนที่อยู่ห่างไกลบ้านเกิดของตน เพราะเหตุใดนะหรือนั่นก็เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องลูกกำพร้าแม่ม่ายและก็คนต่างด้าว และเพราะคนอิสราเอลรู้ว่าความรู้สึกอ่อนแอเช่นนี้เป็นอย่างไร ในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าเพราะท่านทั้งหลายก็เป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์ ความเห็นอกเห็นใจคือสิ่งเร้าให้พวกเขามีความห่วงใย คุณผู้ฟังครับ แต่เรื่องนี้ก็ยังมีอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือ เมื่อหญิงม่ายที่เมืองซาเลฟัตได้ต้อนรับเอลียาคนต่างด้าวเข้ามาในบ้านของเธอนั้น เธอคือผู้ที่ได้รับพรนะครับเช่นเดียวกับอับราฮัมที่ได้รับพร จากแขกต่างแดน3คน พระเจ้ามักจะใช้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อที่จะอวยพรไม่เพียงแค่แขกเท่านั้น แต่เจ้าของบ้านด้วย คุณผู้ฟังครับการต้อนรับคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านของคุณเป็นเรื่องยาก แต่ครอบครัวชาวเยอรมันเหล่านั้น อาจเป็นผู้ได้รับประโยชน์ที่แท้จริง เช่นกันนะครับเมื่อเราตอบสนองความอ่อนแอ ด้วยความเห็นอกเห็นใจของพระเจ้าเราอาจประหลาดใจกับของประทานที่พระองค์ประทานแก่เราผ่านคนเหล่านั้น คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณคิดว่าเหตุใด พระเจ้าจึงทรงห่วงใยหญิงม่ายเด็กกำพร้า และผู้ลี้ภัยอย่างมาก และ คุณจะต้อนรับคนแปลกหน้าที่อ่อนแอสักคนอย่างไร ในสัปดาห์นี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์มีจิตใจที่กว้างขวางเหมือนกับที่พระองค์ทรงมีต่อหญิงม่าย ลูกกำพร้า และผู้ที่อ่อนแอ ขอทรงโปรดประทานหัวใจเช่นนี้ ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด สนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันซึ่งไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thai .org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงในวันที่โลกบอบช้ำ มีใครจะทำอะไรมีใครจะก้าวออกไป คนนับล้านต้องเจอความโหดร้ายมีคนแทบจะตายไม่มีหวัง เราจะต้องเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้ทุกคน ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะรักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานานพระเยซูมาให้เรา เมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่ เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมา จงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไป ให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เรา เมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่ เราจะใช้มันไปอย่างไร ทุกๆหัวใจ ได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา โอ้